สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Angela Healer Tarot 3855 นะคะ ช่องแห่งการดูดวงด้วยจิตวิญญาณ จิตสัมผัส Intuition และนำกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ วันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงให้กับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ หัวข้อเรื่องการงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ ช่องของเราจะใช้ไพ่ ไรเดอร์เวทหรือว่า ยิปซีทาโร่นั่นเองนะคะ ประกอบด้วยไพ่ The Oracle Card ชุด The Key ของท่านอาจารย์ชัญญานะคะ เพื่อ ความแม่นยำนะคะ เราจะเปิดไพ่กันนะคะ อย่าลืมว่าเป็นการดูดวงแบบภาพโดยรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หากคลิปของมาดามนะคะไปตรงกับเรื่องราวของใคร บางคนหรือว่าไม่ว่าท่านจะเป็นท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีนะคะ หรือว่าเพศใด อย่างไรสามารถเข้ามาดูแล้วก็เอาคำแนะนำของไพ่ไปปรับใช้ได้นะคะ อย่าอิน อย่าวิตกจริตใดๆนะคะ เพราะว่าเป็น เพียง คำแนะนำเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งเป็นส่วนตัวเพราะฉะนั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็หากว่าถ้าชอบถ้าใช่อย่างไรนะคะ ถูกจริตกับไพ่นะคะ พลังงานตรงกันกับมาดามแองเจิลนะคะรบกวนนะคะ จ่ายค่าครูด้วยการกด Subscribe ไลค์แชร์ให้มาดามด้วยนะคะ โอเค เราไม่ช้ากันแล้วนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปต่อจ้ะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เดือนมีนาคม 2565 นะคะ Energy ของคุณเป็นเช่นไรคะ ว้าวหลุดรอดแล้วนะคะไพ่ The Key Confirm ชัดเจนนะคะใบที่ 52 นะคะ อิสระความเป็นเสรีของคุณ การได้รับอิสรภาพนั่นเองนะคะ เจ้าชะตาในเดือน คนวันอาทิตย์คนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนมีนาคมนี้นั่นไงคะไพ่ใบนี้มานี่แทบทุกสำรับเลยนะคะนี่ไพ่ของการเกิดใหม่นะคะไพ่ของการทำแท้งหรือไพ่ของความไม่ชัดเจนใดๆก็ตาม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ใครบางคนนะคะ อาจมีครอบครัวที่เขาเรียกอะไรคะ แตกร้าวนะคะ ครอบครัวสภาพครอบครัวในที่นี้หมายถึงว่าพ่อแม่พี่น้องของเรานะคะ สถานภาพทางครอบครัวไม่สมบูรณ์แบบ พ่อแม่ อาจจะไม่ให้ความเป็นอิสระ กับเรา หรือพ่อแม่อาจจะแยกทางกัน อันนี้เป็นไปได้สูงนะคะ คุณขามันจบแล้วนะคะ นี่ค่ะ คุณจะได้รับอิสรภาพ นะคะ ในเดือนมีนาคมนี้คนวันอาทิตย์ขาสิ่งใดที่มันตกอยู่ในจิตของคุณมันเนิ่นนานแสนนานเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ย ไปต่อไม่ได้กับเส้นทางของคุณนะคะ มันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเราเนี่ยถูกลิดรอนอิสรภาพจะด้วยครอบครัวหรือว่าตัวคุณเองก็แล้วแต่เดี๋ยวเรามาอ่านให้ชัดเจนกันเลยนะคะใบที่52ของไพ่ The Key หมายความว่าอย่างไรนะคะมีผู้หญิงถูก จองจำด้วยโซ่อันนี้นะคะสองใบนี้สองมือนะคะแล้วก็ตรงกลางนะคะเป็นรูปอะไรเอ่ยเดี๋ยวมาดามเช็คให้ชัดสิ ยังไม่เคยเห็นไพ่ใบนี้ออกมาเลยนะคะ เป็นลักษณะของอะไรเอ่ยเนี่ย เนาะเดี๋ยวเราดูกันนะคะถูกปลดปล่อยนะคะการได้รับอิสรภาพเห็นไหมคะ ความสบายใจความคลายกังวลปลดล็อกค่ะปลดทุกพันธนาการทุกชนิดจะไม่มีภาระผูกพันกับอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ การเดินทางนะคะหรือคุณนะคะ ทำบุญด้วยการปล่อยชีวิตสัตว์นั่นเองปล่อยนกได้ค่ะปล่อยปลาได้หมดเลยนะคะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะคุณมีดูใบหน้าสิใบหน้านะคะสดชื่นมากเลยนะคะเหมือนกับว่าได้รับอิสรภาพใหม่เหมือนกับนกข้างบนนั่นแหละค่ะ นกเป็นอย่างไรคุณก็เป็นเช่นนั้นนะคะปลดปล่อยนะคะโอเคนะคะใบที่13นะคะก็มาตามปกติเลยนะคะ คนที่ติดกรรมทำแท้งนะคะไพ่ทำไมมาดามต้องอ่านเรื่องกรรมทำแท้งเพราะว่าไพ่มันต่อเนื่องเกี่ยวเนื่องกันมาแบบนี้นะคะคนที่อาจจะตั้งครรภ์และหลุดแท้งโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็เป็นไปได้นะคะไปทำบุญให้ลูกแท้งของเราซะนะคะแล้วก็จะได้ไม่ต้องจองจำซึ่งเวรกรรมซึ่งกันและกันเห็นนะคะเปรียบเหมือนกับไพ่ใบที่52ที่คุณต้องปล่อยชีวิตสัตว์ปล่อยชีวิตปลาปล่อยชีวิตนกทำไมก็ถึงบอกว่าต้องทำบุญเพื่อเสริมดวงบ่อยๆเพราะเราไม่รู้หรอกค่ะเพราะว่าเราไปสร้างกรรม ด้วย3กรรมเนี่ยกายวจีมโนกับใครบ้างเพราะฉะนั้นใบที่17นะคะที่มาดามบอกว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เดือนมีนาคมนี้นะคะคุณคะครอบครัวบางครอบครัวอาจจะไม่อบอุ่นนะคะ มีอะไรไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่หรือตัวเราเองก็เป็นลูกที่ดื้อไม่เคยรับฟังคำพูดของพ่อแม่เพราะฉะนั้นนะคะคำว่าพ่อแม่รังแกฉันมันเกิดขึ้นในไพ่ใบที่17ของ The Key แสดงให้เห็นว่าเนี่ยทำไมพ่อแม่ถึงได้เป็นอย่างนี้แต่เราต้องคิดอย่างหนึ่งนะคะว่า ท่าน ให้กำเนิดเรามา ได้มาจุติบนโลกนี้ใบนี้เนี่ยเพื่ออะไรก็ด้วยความรักใช่ไหมคะบางคนก็อาจจะบอกว่าเถียงคำมาดามพ่อแม่หนูไม่เคยรักหนูเลยเพราะคุณไม่คิดนะสิเพราะคุณไม่คิดว่าเขารักคุณคุณต่อต้านตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะคะ การที่คุณไม่ได้รับโอกาสคุณที่จะต้องพึ่งพา ตัวเองตลอดเวลานะคะแล้วมันเป็นไพ่เกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะใบนี้นะคุณขานะคะนี่เลยนะคะบอกมาเลยนะคะว่านี่นะคะขึ้นมาแล้วนะคะสุขภาพนะคะอาการปวดหลังปวดไหล่นะคะคุณขา ชัดเจนเลยนะคะแล้วคนบางคนนี่นะคะ เดินออกจากครอบครัวของตัวเองตั้งแต่เล็กๆนะคะตั้งแต่อายุยังน้อยๆเนี่ยนะคะคุณทิ้งครอบครัวของคุณไปเลยคุณไปหาชีวิตใหม่คุณไปเดินดำเนินชีวิตใหม่คุณไม่เคยกลับไปเยี่ยมทางบ้านเลยลักษณะเป็นแบบนี้ด้วยนะคะคุณ ต้องพึ่งพาตัวเองอาการ เขาเรียกอะไรปากกัดตีนถีบอันนั้นเป็นเรื่องของกรรมบุพกรรมอะไรนี่ใช้ได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ ทาโร่กันไพ่ยิปซีนะคะเพื่อขยายตัวตนนะคะของไพ่ยิปซีใบนี้นะมีความหมายมากค่ะใบที่17เนี่ยนะคะคุณขาการพึ่งพาตัวเองและเป็นเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะเตือนแล้วนะคะไพ่ตะกี้เตือนแล้วนะคะว่าท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เดือนมีนาคมนะคะปวดหลังปวดไหล่นะคะคุณขาและอย่างหนึ่งนะคะลักษณะของคุณเนี่ยนะคะเหมือนกับคุณถูกปิดกั้นอิสรภาพนะ ทำอะไรก็คอยถูกขวางตลอดเวลาคนบางคนอาจบอกว่าไม่ใช่พ่อแม่แต่คุณอาจจะอยู่กับพี่ป้าน้าอาหรือใครบางคนที่ มีอำนาจเหนือคุณนะคะที่เขาควบคุมคุณได้นะคะ เขาจะไม่ให้อิสระกับคุณเพราะฉะนั้นนะคะคุณต้องช่วยเหลือตัวเองทำยังไงถึงให้หลุดจากพลังงานแบบนี้นะคะเรามาเปิดไพ่ ทาโร่กันเลยนะคะ เพื่อจะได้รู้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคนวันอาทิตย์นะคะเป็นดวงรายเดือนนะคะนั่นนะคะเจ้าชะตาได้The Temperance ไพ่ของราศีธนูคนบางคนท่านบางท่านอาจเป็นชาวราศีธนูเป็นไปได้นะคะหรือเป็นชาวราศีอะไรก็ได้หมดนะคะคุณคะปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นแล้วนะคะคุณคะไม่ต้องกลัวค่ะคุณจะได้มีการปรับเปลี่ยนในชีวิตคุณจากการที่เศร้าหมองมานานถูกกดอิสรภาพมานานไม่ว่าจะด้วยครอบครัวหรือคนที่รู้จักผู้ใหญ่ที่เราต้องนับถือหรือแม้กระทั่งคุณกดอิสรภาพของตัวคุณเองปลดปล่อยตัวเองด้วยการเดินออกมานะคะแล้วก็เอาพลังงาน energy ทำแบบไหนล่ะคะมาดามพลังงาน energy ดีๆก็คือการรักตัวเองให้มากที่สุดเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มก้อนของคนที่เขามีพลังบวกตรงนี้นะคะยุคนี้นะคะหาความสุขได้ง่ายๆจากโลกออนไลน์แต่ต้องระวังนะคะเป็นดาบสองคมนะคะโลกออนไลน์เห็นไหมคุณคะคนบางคนที่มีคู่นะคะ คุณมีความห่วงหาอาทรให้กันและกันเป็นอย่างมากแต่ในขณะที่ห่วงหาอาทรนั่นคือการถ่วง ทึ่งกันและกันนะคะ ทำอะไรก็ขัดคอตลอดทำอะไรก็มันไม่ไปในทิศทางกันทางเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแต่ว่าเจ้าชะตาได้ ไพ่ของราศีธนูนะคะ The Temperance มันจะมีการปรับเปลี่ยน energy ในชีวิตคุณนะคะดูซิว่าเดือนมีนาคมเนี่ยสิ่งที่คุณปรารถนามันจะมาแบบง่ายๆนะคะเหมือนเสกได้นี่ The Magician ออกมาไหมคะหรือว่าเป็นลักษณะของเทวดาที่คุ้มครองตัวคุณ ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะแต่คู่ของคุณนะคะจะเป็นภาระให้คุณนะคะในเดือนนี้นะคะคือพูดอะไรค่อนข้างจะขัดหูกันนิดๆนะคะแต่ที่สุดนะคะ สามถ้วยแบบนี้นะคะไพ่ของอนาคตคุณไม่ต้องกลัวค่ะคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันอย่างไรก็ลงตัวได้คำว่าไปต่อเห็นไหมคะ คุณที่โฟกัสเรื่องงานนะคะคุณอยากจะทำงานออนไลน์ นะสมัยนี้ฮิตมากไม่ทำแล้วเชยนะจ๊ะคุณขาเงินอยู่ข้างหน้าเลยนะคะคว้าเอาค่ะเก็บเอาค่ะเงินอยู่ในอากาศคุณรู้ไหมคิงถือเหรียญเห็นไหมคะคิงถือเหรียญมาแบบนี้ไหนเรามาดูไพ่ต่อกันเลยนะจ๊ะ โอเค พรุ่งนี้วันรุ่งพรุ่งนี้คนที่ขายของออนไลน์นะคะคุณขาลงของให้เพิ่มนะคะ เพิ่มจำนวนสินค้าของคุณนะคะ ตั้งหน้าร้านให้ดีนะคะ หน้าร้านออนไลน์ของคุณเห็นไหมคุณขา The Sun ออกมาแล้วนะก็คุณขยันแบบนี้นะคะ เปิดหน้าร้านตั้งหน้าร้านหรือคนที่มีหน้าร้านอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะประเทศไทย น่าจะเบาบางลงบ้างแล้วใช่ไหมคะ เรื่องโรคระบาด นะคะ ยังไงมันก็ต้องอยู่ให้ได้คุณขามันต้องประคองกันไป เราต้องอยู่กับโรคระบาดตัวนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่าสังคมทั้งโลกเป็นแบบนี้หมดนะคะไพ่ The Sun ออกมาตำแหน่งของเจ้าที่นะคะ คุณขานะคะ นั่นไงเห็นไหมคะคุณขาคนบางคนคุณบางคู่ คุณอ่อนการทำบุญทำทานคุณอ่อนการภาวนานะคะ คุณขาถ้าคนไม่ชอบสวดมนต์ไม่ชอบภาวนา การุณาจัดนี้ด้วยหรือคะถือว่าอย่างน้อยนะคะ ทานศีลภาวนาอย่าให้ขาดนะคะไพ่ The Hermit ออกมา เตือนเลยว่านี่คือลักษณะพลังงานของมองไม่เห็นเป็นเจ้าที่เจ้าทางในบ้านคุณที่คุณนับถือ หรือเป็นเทวดาอารักษ์ประจำตัวคุณด้วยเช่นกัน ถ้าคุณบูชาถ้าคนกองนี้นะคะ ถ้า energy ของคนวันอาทิตย์ในคลิปนี้นะคะ ใครที่ตรงกับอันนี้คอมเมนต์มาบอกมาดามด้วยนะคะ ว่าคุณได้เจอสิ่งนั้นหรือยังบางครั้งคุณอาจฝันแปลกๆ นั่นคือการเขาเรียกว่าการทวงถามเห็นไหมคะคุณ The Star ออกมา confirm ต่อเลยว่า สิ่งที่คุณปรารถนาไว้ ถ้าคุณไม่ action และลงมือทำคุณจะได้มาไหมล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยากสมหวังถ้าอยากให้ทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีนะคะ กรุณาดูแลเจ้าที่เจ้าทางดูแลรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเรานะคะ อย่าว่าของมองไม่เห็นมันไม่มีจริงคุณขาดิฉันแก่ประมาณนี้แล้วนะคะ ยังต้องเคารพนับถือเพราะอะไรคะก็กูก็เจอมาด้วยตัวกูนี่แหละ <laughs> เสียงในฟิล์มออกแล้วนะจ๊ะโอเคไปต่อครับไพ่อนาคตนะคะ คุณอาจจะได้งานนะคะมีงานคนที่ งานไม่ค่อยจะคล่องเท่าไหร่นะคะพักนี้เพราะว่าถูกปิดตัวมานานนั้นเนื่องมาจากโรคระบาดนี่นะคะคุณขาสองอย่างมีให้เลือกนะคะ เลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเราที่สุดนะคะ เลือกงานที่ดีเพราะอันนี้เป็น the judgment ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้วนะคะประเทศไทยกำลังจะเปิดประเทศนะคะ หรือปิดปิดเปิดเปิดนะคะ เราก็ต้องอยู่กับมันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใจเย็นๆร่มๆใจเย็นๆคนบางคนอาจเป็นชาวราศี พฤษภราศีธนูได้หมดเลยนะคะ ราศีกุมหรือแม้แต่ราศีสิงห์เองนะคะ ราศีธาตุดินเองนะคะ ราศีที่ดินก็คือ ประทานโทษนะคะ The Hermit นี่เป็นราศี กันค่ะนะคะไพ่ดาบมีดาบใบเดียวนะคะ คือไพ่ต้องเลือกไพ่ทางเลือกนะคะคุณต้องเลือกงานค่ะนะคะ ถามว่าแฟนของคุณคู่ของคุณ partner หุ้นส่วนของคุณเป็นยังไงบ้างคะ มีแต่ความวิตกกังวลอยู่ในตัวเสมอเลยนะคะทำอะไรก็ไม่กล้าไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าคิด ไม่กล้าก้าวหน้า เพราะฉะนั้นนะคะมันจะมี ความเจริญมันจะมีผลลัพธ์ที่ดีที่หอมหวานได้ยังไงคะ The Judgment ออกมาบอกมาเตือนว่า หากคุณก้าวเดินนะคะ คุณกล้าที่จะก้าวเดินออกมานะคะ ในความผิดหวัง ความเศร้าหงอยเหงาอะไรทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าครอบครัวคุณจะอบอุ่นหรือแตกร้าวแตกฉานแตกระแหงเป็นแบบไหนมาแต่ในเมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ ความอุดมสมบูรณ์มันจะเกิดขึ้นค่ะด้วยกันนะคะ คบเพื่อนหาคบเพื่อนหาเกาะกลุ่มคนที่มีพลังบวกนะคะ หาได้อย่างไหนคะก็สังเกตดูคนที่เราคบด้วยแล้วมีความสุขเขาพาเราไปเจริญไหมคะคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยากได้พลังงานแบบนี้ The Sun ก็มา The Star ก็มี The Magician ก็อยู่ข้างตัวคุณคือผู้ เลือกคุณคือ ผู้บริหารด้วยตัวคุณเองปรับเปลี่ยนพลังงานลบทิ้งแล้วก้าวเข้าสู่หนทางแห่งความสำเร็จค่ะคำแนะนำมาเลยนะจ๊ะคำแนะนำมาเลยนะจ๊ะบอกแล้วนะคะเรื่องสุขภาพก็คือปวดหลังนะคะปวดบ่าให้ระวังนิดนึงนะคะคุณขานะคะนี่นะจ๊ะ คำแนะนำว่าอย่างไร คำแนะนำออก The Emperor นะคะ คนบางคนเป็นชาวราศีเมษไหมได้หมดนะคะมาหมดเลยนะคะเมษสิงห์ธนูเห็นไหมคะ มาหมดเลยนะคะ Energy เหมือนพลังงานของคนธาตุไฟเลยนะคะคำแนะนำบอกว่าหากคุณเจอคนบางคนอาจจะคบค้าสมาคมอยู่กับชาวต่างชาติไม่ว่าคุณจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะคะ ระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นการติดต่อกันโดยผ่านโลกออนไลน์หรืออาจที่คบแล้วนะคะเขายังไม่แน่นอนอะไรกับคุณค่ะถ้าเป็นชาวต่างชาติหรือถ้าเป็นลักษณะของเจ้าของ กิจการนะคะเจ้านายนะคะหรือคุณติดต่อกับพวกทหารตำรวจอยู่พวกนี้นะคะก็ หากมีประโยชน์นะคะในเนื้องานของคุณนะคะคนพวกนี้เขาจะช่วยคุณได้ค่ะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะแต่ลักษณะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะคะคุณขาลักษณะแบบนี้นะคะคนบางคนนะคะอาจจะถูกขอแต่งงานนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์จ๋าคุณรู้ไหมว่าของพวกนี้มันมาแบบว่าฉับพลันมากๆเลยนี่คือคำแนะนำเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ มี The Emperor ออกมาในคำแนะนำกับสี่ไม้เท้าแบบนี้นะคะแต่มาดามบอกให้ระวังมันก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าหากคุณไปหวังผลที่ว่าโหคนต่างชาติมันต้องมีเงินมาให้เราแน่ๆคุณเลิกคิดได้เลยนะคะจะต่างชาติหรือคนไทยเท่ากันค่ะ นะคะมันอยู่ที่การดำเนินชีวิตมันอยู่ที่การบริหารนะคะคุณขาถ้าเราไม่มีบุญสัมพันธ์กับเงินก้อนนั้นกับคนคนนั้นคุณอย่าหวังว่าจะได้สมบัติของพวก สายฝอหรือคนต่างชาติพวกนี้สมัยนี้ไม่มีแล้วนะคะเจ้าหญิงในนิยายนะไม่มีค่ะคุณขา ขอไอ้นี้นิดนึงขอบทสรุปเลยว่ามันเป็นอย่างไรนะคะบทสรุปลงตรงนี้เลยนะคะบทสรุปลงตรงว่า แนะนำให้ทำบุญนะจ๊ะแนะนำให้ทำบุญค่ะพรที่คุณขอมันจะบังเกิดขึ้นต่อเมื่อคุณดีพอและคุณดีพร้อมนะคะคุณรู้ไหมว่าดีพอดีพร้อมขนาดไหนคะมาดามก็ขนาดที่ว่าเราไม่สร้างกรรมใหม่นะคะแต่บุญเราเติมเราเสริมอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมคะการ ไพ่หกเหรียญเป็นไพ่แห่งการแบ่งปันทำบุญนะคะเพื่อเจริญภาวนาเพื่อให้ผ่านพ้นให้ชีวิตที่ลำบากยากเข็นลำเค็ญของเราเนี่ยที่มันติดอุปสรรคอยู่ทั้งหลายเพราะมันมีลักษณะของไพ่การทำแท้งหรือหลุดแท้งโดยไม่ตั้งใจเกิดขึ้น ดับเทียนสีดำเปิดเป่าเทียนสีขาวเห็นไหมคะคุณขาแล้วเงินมันจะเกิดขึ้นนี่ราชินีถือเหรียญแบบนี้นะคะคุณขานี่คือไพ่บทสรุปเลยบทสรุปออกมาเป็นไพ่เงินถ้าอยากได้เงินนะคะ เพราะว่า The Judgment เนี่ย confirm ให้อนาคตแบบนี้นะคะงานก็มีสองทางให้เลือกนะคุณขาเลือกเอาเลยเลือกเอาเลยค่ะ ดูสิ ไพ่แปดดาบเตือนอะไรไพ่แปดดาบเตือนอะไร <laughs> เตือนอะไรใช่ไหมคะ เตือนให้คุณเปิดหูเปิดตาตัวเองเตือน ให้ระวังคำพูดนิดนึงนะคะคุณขาการทำงานของคุณคนบางคนอาจทำงานอยู่กับสังคมที่กว้างไกลหรือเป็นนักขายจะขายออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามนะคะคุณขา คุณพูดกับลูกค้าต้องพูดแบบอย่าพูดแบบขวานผ่าซากต้องพูดแบบอย่าพูดแบบมะนาวไม่มีน้ำนะคะถ้าอยากขายของนะคะคุณขาเห็นไหมคะการสื่อสารระบบการสื่อสารบกพร่องนะคะเพราะคุณเป็นคนที่ไม่ง้อใคร มันไม่ง้อไม่ได้นะคะสมัยในยุคนี้คุณขานะคะเพื่ออนาคตเพื่อการอยู่รอดของเราเพราะฉะนั้นนะคะสังคมมนุษย์เป็นสังคมที่อยู่ร่วมกัน นะคะขอไพ่โชคลาภนะคะดูไพ่โชคลาภนิดนึงนะคะบทสรุประวังคำพูดของเรานิดนึงนะคะอาจจะไปสะดุดไม่เข้าหูใครนะคะแล้วของที่ตั้งใจขายมันจะขายไม่ได้ งานที่ดิวไว้มันจะดิวมันจะไม่ผ่านนะคะพูดให้ดีนะคะใช้คำพูดให้สวยงามนะคะคุณขาโอเค ไพ่ของโชคลาภออกมาเป็น6ไม้เท้าค่ะใครที่โฟกัสเรื่องโชคลาภทางเสี่ยงโชคบ้างนะคะดูซิว่ามันจะมาจากไหนแต่ว่า Victory Card ออกมาก็คือ6ไม้เท้านะคะคุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาเพราะว่าอย่างไงมันก็มีไพ่ของ The Star อย่างนี้นะคะ The Star ไม่พอมี The Sun อีกอุ้ย The Magician เสกเอานะคะ ความ สื่อนำโชคมาจากความฝันของตัวคุณเองนะคะมาจากแรงปรารถนาของคุณเองนะคะและเป็นสิ่งที่ ชะตากำหนดด้วยนะคะไหนมีโชคลาภอะไรบ้างนะคะบอกเลยนะจ๊ะ คุณอาจจะได้ลาภปากนะคะ <laughs> โชคลาภของคุณคนที่เกิดในวันอาทิตย์มีลาภปากนะคะมีคนเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารนะคะมื้อใหญ่ด้วยนะคะหรือพาไปเที่ยวนะคะ พาไป ไปไหนคะ ไปทำบุญก็ได้ไปไหว้พระก็ได้อันนี้นะคะอ่ะโอเคซื้อน้ำโชคมาจากความฝันนะคะให้ลองดูนะคะแต่ไปทำบุญซะก่อนนะคะไปแบ่งปันนะคะอ่ะขออีกใบหนึ่งนะคะ ว่ามีไพ่เงินเกิดขึ้นไหมอ่ะ The Justice ค่ะไพ่เงินนะคะ มันจะมาก็บอกนะคะ มันมาจากบุญนะคะ บุญที่คุณสร้างนะคะ อย่าไปทำอย่าคิดว่าเออมาดามบอกให้ทำบุญไปทำบุญแล้วเดี๋ยวกูจะถูกหวยกูจะถูกลอตเตอรี่ไม่จริงไม่จริงนะคะ อันนั้นนะคะ คุณต้องใช้เวลาสั่งสมพอสมควรเลย อันนี้นะคะ ให้โดยที่ไม่หวังผลก็คือ give without criminal เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ คือให้โดยไม่ที่หวังผลเราทำบุญเราไม่ใช่หวังว่าเราจะถูกหวยถูกเบอร์เราทำบุญเพราะเราต้องการมีความสุข เราไม่ต้องการติดกรรมกับใคร เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่เป็นการให้ที่งดงามทำไปเถอะค่ะเขาเรียกว่าการสั่งสมบุญ โอเค ประมาณนี้ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนมีนาคม 2565 นะคะ มาดามอ่านให้สบายใจหรือยังจ้าโอเค ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เป็นไพ่รายเดือนนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะ ชอบใช่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นค่าครูให้มาดามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ